ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับยามมื้อเช้าของมื้อวันจันทร์นะครับเนาะ ครับกับขอโทษขออภัยพี่น้องเฮานะครับแอดบอกมื้อผิดเนาะครับเนาะคลิปที่แล้วนะครับ บอกข้ามไปมื้อวันพุธนะครับพี่น้อง FC มื้อนี้เพิ่งจะเป็นวันจันทร์ <laughs> เอาตัวเลขก็ยังคือเก่านะครับพี่น้อง FC สูตรก็ยังสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับที่แอดจะมาลงรอบนี้ก็คือมาตัดตัวเลข ครับตัดตัวเลขออก ให้มันเหลือหน่อยเนาะครับเนาะ เอาสิฟันโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง FC สายวิ่งสายรูดนะครับ <coughs> เอางวดที่แล้วนะครับพี่น้อง บ่เข้านะครับเนาะ ครับงวดนี้มาแก้มือพี่น้องเฮาสิแก้มือได้บ่นะครับ บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่านะครับพี่น้อง FC อยู่ที่นาบ้านสวนนะครับ มารอบนี้แถวนี้เขาเหลืองแล้วเด้อพี่น้อง FC ครับอีก มื้อสองมื้อนะครับแอดก็จะเกี่ยวเขาแล้วนะครับ <coughs> เพราะว่าช่วงนี้ให้ฝนออกก่อนนะครับเนาะ ครับทางกรมอุตุว่ามีฝนนะครับแล้วก็ เมื่อคืนก็ตกนะครับ ตกดินปล่อยๆเมื่อคืน ครับก็เลยยังพันได้เกี่ยวนะครับเนาะ <coughs> ครับมื้อใดเกี่ยวนะครับแอดจะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่นะครับบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะครับเนาะ ครับข้าวงามเด้อพี่น้อง FC มื้อปีนี้สิได้หลายนะครับ พี่น้อง FC มาเบิ่งแนวทางนะครับที่แอดจะตัด ให้มันเหลือหน่อยก็เก่าเนาะครับเนาะ ครับชุดวินนะครับมี4มี2นะครับมี3มี1มี0มี9นะครับชุดวินก็ยังอยู่ คงที่คงเดิมนะครับ ครับเลขรอบนี้นะครับแอดจะมาตัดออกนะครับมาคำนวณต่ออีกเมื่อคืนก็มีอยู่คู่หนึ่งนะครับเขามาเสริมนะครับพี่น้อง FC เขามาเสริมก็คือ05นะครับ ยัดไปบ่ถึงนะครับเนาะ05ครับ05นะครับพี่น้อง ครับตัวเลขที่แอดจะตัดนะครับ ในรอบนี้นะครับก็มี สิตัดเลยได้อพี่น้อง FC นะครับตัดออกก็คือ 44นะครับ 34นะครับ 43ตัดออกเลยนะครับเนาะ 42นะครับแอดก็จะตัดออกคือกันนะครับ42 24เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ3113นะครับ <coughs> ไม่ตัด4114 4114ไม่ตัด2112ไม่ตัด92กับ99นะครับพี่น้อง FC แอดกับบ่ตัดคือกันนะครับเพราะว่า มีโอกาสเป็นเบิ้ลหลายนะครับมือวันจันทร์มือนี้นะครับ ครับถ้าเป็นเบิ้ลนะครับสิมาอยู่ประมาณ3คู่นะครับที่แอดจะคัดไว้นะครับส่วน33แอดจะตัดออกนะครับเนาะ33 33ตัดนะครับ ครับ33ตัด32 23ไม่ตัด22บ่ตัดนะครับ มีโอกาสเป็นเบิ้ลนะครับเนาะ <coughs> อ่ะพี่น้องซี่ ครับจะลงแนวทางให้พี่น้องเขาแล้วนะครับ อ่ะพี่น้องซี่ชมบรรยากาศ เข้าหน้าบันแอดก่อนนะครับขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าตัดให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วนะครับเนาะ ครับวันจันทร์นะครับโอ้ยเขียน ลงผิดมือวันพุธว่าซั่น <laughs> เอาวันจันทร์เนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่30บ่แม่นที่28จันทร์ที่28 <laughs> ตุลาคม 2567ชุดฟันธงนะครับ ฟันบนล่างเลยเด้อพี่น้องซี่เพราะว่ามันสิมานำกันเนาะครับเนาะทั้งบนทั้งล่าง ครับ มั่นใจว่ามันต้องมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ชุดฟันธงตำลาวเนาะครับเนาะ เขียนอยู่ระเบียงพี่น้องก็จี สัญญาณกระดาษตกเพราะว่าแดดส่องทางด้านตะวันออกเนาะครับเนาะ เลยมาเขียนอยู่หลัง ระเบียงทางด้านตะวันตกนะครับ ครับสายวิ่งสายรูดรอบนี้นะครับแอดมั่นใจนะครับพี่น้องนะครับ มั่นใจนะครับเนาะ ฟันนะครับ ครับฟันหนึ่งรูดหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับฟันหนึ่งรูดหนึ่งนะครับ เน้นๆนะครับ เอาเน้นๆแล้วเด้อพี่น้อง FC ครับเน้นๆ1001นะครับ12 21นะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC 0กับ1นะครับมานำกันนะครับพี่น้องก็อย่าลืม รูด0ไว้นำเนาะครับเนาะเพราะว่าที่จริงมันเด่น0กับ1นะครับกับ2นะครับมันมี3ตัว ยัดก็เลยจับคู่กัน ใส่กันเลยนะครับพี่น้องซี่ ครับ0220ก็ยังเด่นคือเก่านะครับพี่น้อง0220นะครับ ครับมีอยู่แค่นี้นะครับพี่น้องซี่ ครับเลข3ตัวนะครับพี่น้องนะครับ10 12นะครับ10 12นะครับ21 01นะครับพี่น้องซี่ 00 22นะครับพี่น้อง ครับมีอยู่แค่นี้ได้อพี่น้องสิครับเลข4ตัวของแอดนะครับ ครับส่วนเลข3ตัวก็012 101 022นะครับพี่น้องสิครับเวียนกันอยู่ในชุดนี้เนาะครับเนาะ เอาเน้นเจาะให้พี่น้องเขาแล้วนะครับ ครับส่วนสุดเต็มพี่น้องก็เบิ่งอยู่ในคลิปแรกเอานะครับพี่น้อง FC คลิปแรกนะครับที่แอดลงนะครับ ครับเลขถ้ามาเบิ้ลนะครับ ถ้ามาเบิ้ลนะครับ 00 11 22นะครับพี่น้องพี่ ครับถ้ามาเบิ้ลนะครับ เอา จบเกมแล้วพี่น้องซี่บัน ให้แคปหน้าจออย่างเดียวนะครับชุดเต็มนะครับพี่น้องก็แคปใบน้ำนะครับพี่น้องซี่แคปชุดเต็มไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวแอดจะเน้นให้ เลข ฟันเลขวิ่งนะครับเนาะ จะวงกลมให้พี่น้องเข้า ครับแคปชุดเต็มไว้นะครับพี่น้องซี่ชุดนี้แอดตัดออกแล้วนะครับ43 34 44 33 34นะครับแอดตัดออกนะครับ ตัดออกเลยนะครับโอกาสมาหน่อย หรือว่าจะมาอย่างไรก็บ่รู้นะครับแต่ว่าแอดตัดออกตามสูตรเนาะครับเนาะ เอามาชุดฟันธงบันพี่น้องซี่ชุดฟันธงนะครับ ตรวจสลากก็บ่ถือพี่น้องซี่รัฐบาลไทยของแอดเพิ่งจะตรวจ เพิ่งจะซื้อใบตรวจสลากมาตรวจกับบ่มีจักตัว ฟันหนึ่ง รูดหนึ่งนะครับ เน้นๆนะครับพี่น้องซี่ สี่คู่ สามคู่นะครับไปกลับนะครับเพราะมันสี่คู่ สามคู่ไปกลับนะครับ <coughs> ครับส่วนเลข4ตัว3ตัวก็แอดกาลงให้อยู่ในรอบเดียวนะครับก็คือ1012นะครับ2101นะครับ0022นะครับถ้ามาเบิ้ล001122ได้พี่น้องครับ เอาใส่โลโก้ของแอดไว้ก่อน พี่น้อง FC เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอนะครับพี่น้อง FC เอาเขาคือเขารุดคือรุดนะครับเอาตามสูตรของแอดนะครับเนาะ ครับชุดฟันธงตำลาวนะครับฟัน1รูด1นะครับเน้นๆที่01 10นะครับ1001 1221นะครับ0220นะครับเนาะ ครับงอกตัวเก่าว่า0220แต่ว่ามันเข้มอยู่ได้พี่น้องซี่ ครับในสูตรของแอดนี่ยังเข้มคือเก่านะครับ ครับถามมาเบิ้ลก็คือ00 11 22นะครับ ครับเลข4ตัวกับ1012นะครับ20 2101นะครับ0022นะครับพี่น้องเฮาอย่าลืมสับตำแหน่งนำนะครับ ครับเอา00ไว้นำนะครับพี่น้องซี่เพราะมันเบิ่นนะครับสูตรของแอดมันเบิ่น3คู่ เอาให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับโชคหมานนะครับมื้อแลง สองทุ่มครึ่ง เอาให้แตกให้ปังคือเก่าละพี่น้อง FC มั่นใจนะครับรอบนี้นะครับชุดฟันธงนะครับสวัสดีครับ